สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นส้มบักยมพี่น้อง โอ้ย ได้มาสดๆเป็นพวงเลยพี่น้อง ตาสอนขนาดครับ แล้วก็กับแจ่ว แจ่วปลาแดกพี่น้อง เหนียวอูตัวตัวเลยครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม มาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ โอ้ย บ่าวต้อมได้หอม หอมแดงมาแล้วพี่น้อง กินช่วงบ่ายๆนี่ โอ้ย ส่วงคักครับพี่น้อง เอาขวดน้อยๆผมว่าครับพี่น้อง ส้มแฮงพี่น้อง บ่าวต้อมซิมมาแล้ว โอ้ย ความส้มนี่ให้เต็ม 10 พี่น้อง โอ้ เอา กินช่วงบ่ายๆนี่ โอ้ย ส่วงคักๆพี่น้อง มีหลายรุ่นครับพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง มันยังเขียวๆอยู่ครับ อันนี้เริ่มใหญ่แล้วครับเนี่ย อันนี้พวงพอดีกินเลยครับเนี่ย แต่ว่าส้มตาหน่ายพี่น้อง โอ้ เราเลือกกินบักส้มบักแซวพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้อง เอาหอมแดงมาแกมพี่น้อง เข้ากันครับ บ่าวต้อมจักสิเอาพวใดดี มันมีแต่พวใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแต่ละพว โอ้ ลองพวน้อยพี่น้อง พวนี้เขียวๆเลยครับพี่น้อง อันนี้จะบ่ค่อยส้มผมว่า บ่ค่อยส้มแนวนะครับ เอ้า ลองเบิ่ง สิล้มปากหมดแล้วนี่ เอ้า โอ้ย เกือบบ่ล้มปากพี่น้อง โอ้ มาพวงหน่อยๆ พี่น้อง พวงหน่อยๆ แต่ว่าหน่วยใหญ่ ส้มแฮงครับพี่น้อง โอ้ เอา กินส่ำอิ่มพี่น้อง กินหลายบ่ไหวครับ ย้านแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันครับ ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ